สวัสดีครับเพื่อนๆชาว iPhone ทั้งหลายนะครับ วันนี้ผมก๊อฟฟังดัมเมอร์นะครับ จะมานำเสนอแอปพลิเคชันโปรแกรมเด็ดๆอีกแล้วนะครับท่าน วันนี้ผมเคยติดท่าน เพื่อนๆทั้งหลายนะครับ เรื่องในส่วนของแอปพลิเคชันของ ทรี จี Unrestrictor นะครับ ที่เคยบอกหน้านี้นะครับ ที่ผมเคย Review ไปเป็นเกี่ยวกับการดู เอช ดี ผ่าน YouTube นะครับผมดู YouTube เอช ดี ได้ผ่านเครือข่าย สามจี นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้จะไม่สามารถดูได้โดยใช้โปรแกรมนี้ สามจี Unrestrictor เป็นการหลอกไว้หลอกระบบนะครับ ว่าเราต่อ Wi-Fi อยู่ วันนี้ผมจะใช้ Feature หลักของโปรแกรมนี้นะครับผมที่เราเคยลงกันไว้นะครับ มาใช้ในส่วนของการ FaceTime ซึ่งปกติแล้ว FaceTime จะต้องผ่าน Wi-Fi เท่านั้น โปรแกรมนี้ก็จะช่วยหลอกระบบว่าตอนนี้เราต่อ Wi-Fi อยู่ทำให้เรา FaceTime ผ่าน สามจี ได้อย่างลื่นไหลนะครับผม ตอนนี้เครื่องทางขวาลงตัว สามจี Unrestrictor แล้วนะครับ เครื่องทางซ้ายยังไม่ได้ลง โอเค วันนี้เดี๋ยวผมจะลองลงให้ทุกท่านสำหรับมือใหม่ที่ยังไม่ได้ลงก่อน โอเค เข้าไปที่ Cydia นะครับผม เข้าไปที่ Cydia นะครับผม แล้วเข้าไปที่ Source นะครับ อ่า เลือกมาหนึ่ง Source เข้า ตรงนี้นะครับ สามจี Unrestrictor นะครับ อยู่ด้านล่างๆหน่อย โอเค เจอแล้วนะครับ สามจี Unrestrictor เลือก Install โอเค ง่ายมากนะครับ รอเครื่อง reboot สักครู่นะครับ โอเค reboot เครื่องหนึ่งครั้งนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาลอง test กัน วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษมาช่วย test ด้วยนะครับ โอเค เครื่องนี้ลงเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราต้องมา setup ที่ตัวแอปพลิเคชันด้วยนะครับ เข้าไปเลือกที่ Edit ครับ กดเครื่องหมายบวก โอเค เราต้องเลือกนะครับ Feature ที่เรียกว่า Mobile Phone FaceTime นะครับ ผมเจอแล้ว Mobile Phone FaceTime โอเค กดเลือกครับ เรียบร้อย กด Done โอเค ต่อไปกดที่ลูกศรครับ เพื่อให้เข้าไป setup แอปตัว Feature ตัวนี้ก่อน โอเคครับ แล้วกด On เรียบร้อยคราวนี้ก็เสร็จสิ้น โอเค เรามาลองโทรจากเครื่องนี้ดูครับ มา โอเคมาแล้วครับ Exit มาดูการเชื่อมต่อกันครับ เรียบร้อย Connecting ทั้งคู่แล้วนะครับ ผ่าน สามจี ทั้งคู่ โอเค เรียบร้อย ใช้งานได้ปกติแล้วครับ เยี่ยม เห็นไหมครับ ทั้งสองเครื่อง ผ่าน สามจี ทั้งสองเครื่องเลย โอเค ง่ายไหมครับ แค่นี้เรียบร้อย เนาะ โอเค ขอให้ทุกคนสนุกครับ สวัสดีครับ